สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Podcast มวยปล้ำ สิบ นาทีนะครับ ที่จะพูดถึงหรือไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าผมมานะครับกับทัวร์นาเมนต์มวยปล้ำที่ดีที่สุดและมีคุณภาพมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นั่นก็คือ G One Climax นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือถ้าใครไม่ดู G One Climax ปีนี้ผมขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะนี่คือมวยปล้ำที่มีคุณภาพที่สุดในปีนี้นะครับ เล่าเรื่องโคตรเทพอัดแน่นด้วยแมตช์คุณภาพนะครับ ติดต่อกันมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะครับ แล้วคุณภาพแล้วมีแมตช์ให้เราดูเยอะมากนะครับ ก็นักมวยปล้ำสิบคนปล้ำกันคนละเก้าแมตช์ก็เอ่อเอาง่ายๆเก้าสิบแมตช์รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เท่าไหร่น่าจะประมาณเก้าสิบแมตช์มั้งเท่าไหร่ก็ช่างเอาเป็นว่าเยอะโคตรๆนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าใครที่ติดตาม G one มาตลอดและดู G one มาตลอด ผมขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณได้ดูมวยปล้ำที่โคตรดีและก็โคตรเจ๋งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับ G one กำลังจะจบแล้วนะครับ และตอนนี้ทั้ง A Block และ B Block นะครับ เหลือการปล้ำอีกแค่แมตช์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาสรุปสถานการณ์ให้ฟังนะครับว่าแต่ละบล็อกใครยังมีโอกาสเข้ารอบบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ A Block นะครับ ตอนนี้ Zack Sabre Junior ที่มี สิบสอง คะแนนนะครับ ผ่านเข้ารอบไปแล้ว ในฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ ต้องการอีกแค่ สอง คนนะครับ เพราะปีนี้ G one เอาเข้ารอบกลุ่มละ สาม คนเพื่อไปแข่งกันต่อในรอบ Play-off นะครับ ซึ่งเพื่อความรวบรัดตัดตอนนะครับ ผมจะตัดเหลือเฉพาะนักมวยปล้ำที่มันมีโอกาสลุ้นจริงๆนะครับ ก็คือไนโตะ ชิงโงะ แล้วก็อีวิลนะครับ ซึ่งตามสถานการณ์นะครับ ไนโตะกับอีวิลตอนนี้มี สิบ คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นอีวิลและไนโตะขอแค่ชนะก็จะเข้ารอบตามแซ็กเซเบอร์จูเนียร์ทันทีนะครับ ซึ่งไนโตะจะเจอเกตโอคานนะครับ ส่วนอีวิลจะเจอกับโชตะอูมิโนะนะครับ ถ้าชนะถ้าสองคนนี้ชนะจะเข้ารอบตามแซ็กเซเบอร์ทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนแพ้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสของชิงโงะทาคากิที่มีอยู่แปดคะแนนนะครับ ถ้ามีคนแพ้ก็ต้องไปลุ้นสิบคะแนนเนาะเออ ซึ่งอันนั้นก็ต้องมาวัดกันเรื่องของกฎ head to head นะครับ ก็ถ้าใครดูบอลก็คงเข้าใจอยู่แล้วว่ากฎ head to head คืออะไร แต่ก็ถ้าใครไม่ได้ดูก็พูดให้ฟังซะหน่อยเนาะว่า มันก็คือการวัดกันว่า แมตช์ที่คุณเจอกันใครชนะคนนั้นก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ สรุปแบบง่ายๆแล้วกัน เออ ส่วนซานาดะเนี่ยจริงๆก็ยังมีลุ้นนะครับ แต่ว่าต้องใช้เงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่เอาเป็นว่ายังมีลุ้นนะครับ แต่โจทย์ของซานาดะก็คือต้องชนะแซ็กเซเบอร์ให้ได้ เพื่อที่จะเข้ารอบนะครับ ส่วนชิงโงะเนี่ยที่มีแปดแต้มถ้าอยากเข้ารอบอย่างที่ผมบอก ต้องต้องชนะเจคลีนะครับในวันสุดท้าย ซึ่งมีแปดแต้มเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเจคลี เอ่อเขาสรุปมาแล้วทางนิวเจแปนเขาสรุปมาให้แล้วว่า เจคลีเนี่ยไม่มีทางชนะ head to head นักมวยปล้ำคนอื่น ก็คือตกรอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เชื่อตามนิวเจแปนไปแล้วกันครับ อย่าไปคิดให้มันปวดหัว เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมี ไนโตะอีวิล นะครับ แล้วก็ชิงโงะรวมถึงซานาดะเป็นม้ามืดนะ ก็ เอ่อจะปล้ำกันในวันที่ สิบสอง เดือนแปดนะครับ สิบสอง สิงหาคมก็คือพรุ่งนี้นะ ติดตามกันได้นะครับ ก็ G1 Climax A Block จะสั่งลากันแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ อ่าอีกบล็อกนะครับ อีกบล็อก B บล็อก B บล็อกนะ B บล็อกสนุกกว่า A บล็อกนะ โอ้ my god ผมพูดไป ตั้งแต่ตอน Preview G1 Climax นะครับ ซึ่งอยู่ใน Patreon นะ เออ ไว้แล้วว่า B Block เนี่ยจะสนุกมากๆโหแล้วมันสนุกจริงๆนะครับ เอาง่ายๆนะครับ คุณทุกคนมองไปที่รูปนะ แล้วใครที่ไม่ได้มีหกแต้ม ก็คือมีโอกาสลุ้นเข้ารอบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นยูยะอูเอมุระนะครับ คนที่มีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆในรูปนะครับ โชคร้ายมากๆนะครับ บาดเจ็บก่อนวันสุดท้ายนะครับ เจ็บแขนทำให้ต้องถอนตัวออกจากทัวร์นาเมนต์ทั้งที่ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่ นะครับ ก็เลยหมดสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบไปอย่างน่าเศร้าเนาะ ทำให้ตอนนี้นะครับ เหลือทั้งหมด ที่จะมีลุ้นเข้ารอบนะครับ หกคนนะครับ โกโต้แปดแต้มซึจิแปดแต้ม นะครับ เจฟคอบสิบแต้ม ฟินลี่สิบแต้ม เรนนาริตะสิบแต้ม ทาเคชิตะแปดแต้มนะครับ เอ่อเจฟคอบ ฟินลี่ และเรนนาริตะเนี่ย ถ้าชนะก็จะเข้ารอบทันทีนะครับ และสามคนนี้ไม่ได้เจอกันเองในวันสุดท้าย ไม่มีการมาตัดแต้มนะครับ ส่วนโกโต้ซึจิ และทาเคชิตะที่มีแปดแต้ม ต้อง ชนะคู่ต่อสู้ในวันสุดท้าย แล้วมารอวัด head to head กันนะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือ ของซึจิ กับทาเคชิตะก็คือซึจิจะเจอกับเจฟคอบนะครับ และทาเคชิตะจะเจอกับเรนนาริตะ ถ้าทาเคชิตะกับซึจิชนะได้ก็จะมีโอกาสได้ขึ้นไปเป็น สิบ แต้ม แล้วก็มี head to head ที่ ดีกว่า คู่ต่อสู้ของตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่านักมวยปล้ำคนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เจอเนี่ยก็มีงานยากเหมือนกันนะ ฟิลลี่เนี่ยจะต้องเจอกับเอลฟานตาสโมคู่ปรับเก่าของตัวเองที่ปีที่แล้วตีกันมาอย่างยาวนาน นะครับ ก็มีโอกาสที่ อี แอล พี จะเอาคืนเหมือนกัน เออ ส่วนโกโต้นะครับ จะเจอกับเฮนาเร่แชมป์เนเวอร์นะครับ แมตช์นี้สำคัญมาก เพราะว่า ถ้าโกโต้ชนะไม่ใช่แค่ว่าจะทำให้เขามีลุ้นที่จะเข้ารอบ จี วัน นะครับ แต่ทำให้เขาจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์เนเวอร์กับเฮนาเร่ด้วย เออ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ B Block เนี่ยจะเดายากมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีลุ้นเข้ารอบถึง หก คน และเราก็ไม่มีทางรู้ว่านิวเจแปนจะเลือกทางไหน ก็เอาเป็นว่า ถ้ารักใครเชียร์ใครก็ภาวนาให้เขาเข้ารอบแล้วกันนะครับ แต่ว่านี่คือความสนุกของ จี วัน นะที่คุณจะพลาดไม่ได้เลย ในวันสุดท้ายโดยเฉพาะ B Block เพราะคุณจะไม่รู้เลยว่าใครจะเข้ารอบและใครจะตกรอบบ้างนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่มีอะไรมารับประกันว่านักมวยปล้ำคนนี้จะเข้ารอบและนักมวยปล้ำคนนี้จะตกรอบนะครับ โดยเฉพาะ B Block ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ารอบนะ หกคนที่ผมพูดชื่อไปนะ โกโต้ ซึจิ เจฟคอบ ฟิลลี่ เลนนาริตะ และทาเคชิตะเข้ารอบได้ทุกคน และตกรอบได้ทุกคน นะครับ นี่คือความสนุกของ G1 Climax นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับ B Block นะครับ รอบชิงชนะเลิศจะมาในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมวันพุธนี้นะครับ ส่วน A Block ย้ำกันอีกรอบจะมาในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็รอติดตามกันได้สำหรับ G1 Climax สามสิบสี่ ผมย้ำอีกรอบ นี่คือ มวยปล้ำที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือมวยปล้ำที่มีคุณภาพมากที่สุด และผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆกับ G1 ปีนี้นะครับ ถ้าคุณตามรอบแบ่งกลุ่มไม่ทันไม่เป็นไรตาม วันสุดท้ายเนี่ยของทั้ง A Block และ B Block คุณจะเข้าใจถึงความสนุกของ G1 อย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถรับชมได้ทาง New Japan World นะครับ ตามปกตินะ เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนก็ประมาณ สามร้อย นิดๆบาทไทยนะครับผม ก็ นี่เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปนี้นะครับกับ Podcast มวยปล้ำ สิบ นาที นะครับ ที่วันนี้ก็ไม่ถึง สิบ นาทีอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ใครที่อยากติดตามมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปที่ Patreon ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาได้นะครับ มีเนื้อหาสาระจัดเต็มอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในวงการมวยปล้ำนะครับ รวมถึงติดตามมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาได้ทาง Facebook ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ผมแปะลิงก์ของ Patreon ไว้ด้านล่างก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ